กราบสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ มาเจออาจารย์ยโสธราอีกแล้วนะคะเนาะค่ะวันนี้เดี๋ยวจะมารีวิว พระนะคะ อาจารย์ไม่รู้แต่ อันนี้เป็นกล่องเนาะเดี๋ยวดูก่อนว่า เป็นยังไงอะไรแบบไหนนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น พระอะไรไม่รู้นะให้ท่านผู้ชมไทยเองละกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะ ให้ทุกท่านได้ดูว่าเป็นพระอะไรบ้างนะ มาดูกัน แล้วก็เดี๋ยวจะได้รีวิวเป็นทำเป็นวิดีโอเป็น องค์ๆนะคะจากเป็นด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวานะคะเพื่อจะได้เป็นกรณีศึกษานะคะ กรณีศึกษาเนาะ ค่ะนี่อันนี้ก็จะเป็นสมุดพระของอาจารย์นะคะที่ได้เก็บเป็นพระเก่าๆเหรียญเก่าๆนะคะ หลวงปู่แหวนเอ่ยนะคะหลวงปู่ฟั่นหลวงพ่อคูณแล้วก็เป็นเหรียญเงินนะคะที่หายากนะ เหรียญเงินที่ หายากๆนะคะต่างๆเนี่ยอาจารย์ก็จะเก็บเอาไว้แต่ก็บางทีก็รู้ที่มาบางทีก็ไม่รู้ที่มานะแต่ว่าเงินนี้อาจารย์ก็เก็บมานานแล้วล่ะ เงินเก่าแก่นะคะเราจะได้มารีวิวเป็น ชิ้นๆเก็บเอาไว้เป็น ความรู้นะคะแถบนี้เนาะเป็นครูบาอาจารย์นะคะ อันนี้แท้ทุกองค์นะคะอยู่ในนี้นี่คือแท้ทุกองค์เนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันนะคะ อันนี้เป็นพระอะไรเอ่ยอันนี้เป็นขุนช้าง สีรู้สึก ใช้ได้เลย นะคะก็เป็นยันนะ ยันที่น่าจะมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของการดึงดูดเพศตรงข้ามความมีเสน่ห์อะไรอย่างนี้เนาะค่ะอันนี้ก็จะเป็น ความกว้างเนาะ ค่ะ อันนี้ขุนช้างนะคะ ขุนช้าง แต่ว่า เป็นพระที่สร้างขึ้นใน สมัยปัจจุบันเนี้ยนะคะแต่ว่าน่าจะมีพิธีดีเนาะ ความหมายก็คือมีพิธีดีมีพิธีพุทธาภิเษกนะคะมีกระบวนการมีขั้นตอนในการจัดสร้างอะไรลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เราก็นำมาให้ทุกท่านได้ชมดูกันเนาะ อันนี้เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขเป็นรูปหล่อลอยองค์เล็กๆนะคะ ข้างหลัง ชัดไหมคะชัดนะ บารมีนะคะ เป็นบารมี โอเคสวยไหมเอ่ย สวยนะคะ องค์ที่2ผ่านไป องค์ที่3อันนี้จะเป็นภาพหลวงปู่นะคะ ภาพหลวงปู่ดุลอตุโลนะคะ ที่ออกเป็นเหรียญกายทิพย์ต่างๆ อันนี้เป็นภาพของท่านนะคะ ที่เป็นปรากฏการณ์อัศจรรย์นะ ภาพนี้ก็ยังอยู่ในพระอุโบสถของวัดบุรพาราม พระอารามหลวงก็มีเหมือนกันนะฮะ อ๋ออันนี้เป็นพระโพธิสัตว์กวนอิม เป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ไม่รู้ใครสร้างนะ ด้านหลังนะ เป็นคำศักดิ์สิทธิ์นะฮะเป็น สวยนะคะ โอเคนะคะ ผ่านไป 4 องค์ละนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทริปต่อไปเนาะอาจารย์จะพยายามไม่ให้ทริปแต่ละทริปเนี่ยยาวเนาะถ้ายาวมากนี่ก็จะ นั่งดูนี่ก็คือจะไม่ได้นะเอาประมาณ 4-5 นาทีพอนะคะสวัสดีค่ะ